Hi everyone, welcome to Crystal Tutor กลับมาต่อกันที่คำศัพท์ที่ชอบข้อสอบเข้าม .สี่ หน้าที่ สี่ กันแล้วนะคะ มาดูเลยเนาะว่าคำศัพท์ท่อนบนมีอะไรกันบ้างที่ต้องไปท่องมากันนะคะ ถ้าใครไม่ได้ชุดคำศัพท์นี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่เพจ Facebook ของทาง Crystal Tutor ได้เลยนะคะ คำแรกค่ะ competition competition แปลว่าการแข่งขันค่ะ ต่อไป constant consistent ค่ะ constant consistent อืม constant กับ consistent แปลว่าสม่ำเสมอค่ะ ต่อไป component กับ element ค่ะ component element แปลว่าองค์ประกอบค่ะ องค์ประกอบส่วนประกอบ ต่อไป consider กับ regard ค่ะ consider consider แปลว่าพิจารณานะคะ ส่วนอีกคำหนึ่ง regard แปลว่าคำนึงถึง อันนี้แยกคำแปลกันนะคะเวลาท่องนะ consider พิจารณา regard คำนึงถึงนะคะ โอเค อันนี้เวลาท่องต้องท่องแยกคำแปลกันนะ ต่อไป confuse confuse แปลว่าทำให้สับสนค่ะ ต่อไป destroy กับ destruct ค่ะ destroy Destruct แปลว่าทำลายค่ะ destroy destruct ทำลายล้างอะไรอย่างนี้ ต่อไป certainly กับ of course certainly of course อืม certainly กับ of course แปลว่า แน่นอนค่ะ อืม แน่นอนได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ เอาไว้ตอบตกลงอะไรอย่างเงี้ยนะ แน่นอนในที่นี้มันเอาไว้ใช้ตอบรับตอบตกลงนะคะ แน่นอนแบบได้เลยอะเช่นขอเนี่ยห้องน้ำได้ไหม เราก็บอกอ้อ of course แน่นอนได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็วงเล็บไปด้วยเนาะ จะได้รู้ว่าหมายความว่าอะไรนะคะ ต่อไป clumsy ค่ะ อืม clumsy แปลว่าซุ่มซ่ามค่ะ อืม clumsy ซุ่มซ่ามนะคะ ต่อไป demonstrate อืม demonstrate แปลว่าสาธิตค่ะ สาธิตหรือเดินขบวนประท้วงก็ได้ มีสองความหมายนะคะ สาธิตกับเดินขบวนประท้วงนะ ต่อไป disaster อืม disaster แปลว่าหายนะค่ะอืมหายนะภัยพิบัติอะไรอย่างนี้เนาะ <coughs> อย่าง natural disaster ก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ หายนะทางธรรมชาติก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาติเนาะ ต่อไป display exhibit expose ค่ะ อันนี้ให้จำไปสามคำเลยเนาะ เพราะความหมายเดียวกัน จะได้จำทีเดียวได้สามคำเลย display exhibit Expose display exhibit expose นะคะ แปลว่าแสดงค่ะ และสองคำสุดท้ายของเรา tiny กับ miniature tiny ค่ะ กับ miniature ปกติ tiny น่าจะเคยได้ยินกันบ้างแล้ว หรือคำว่า mini นะคะ mini mini คืออะไร ขนาดเป็นไง เล็กใช่ไหมคะ tiny กับ miniature คือเล็กนั่นเอง เรารู้คำว่า small อยู่แล้วนี่ ก็เพิ่มสองคำนี้เข้าไปในคลังคำศัพท์ของเรานะคะ small tiny miniature เล็กนะ โอเค ไปท่องกันมานะคะ สิบสองเซตคำศัพท์แรกของหน้าที่สี่นะคะ ท่องกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยไปดูวิดีโออันถัดไปกันนะคะสำหรับคำศัพท์ด้านล่างว่ามีคำว่าอะไรบ้าง โชคดีในการท่องศัพท์ค่ะ บ๊ายบาย